สวัสดีครับพ่ออิ
แม่แอน
น
น้องเก่งน้องกาย
โอเคเราอยู่ที่ไหนกันครับหมอมาค่ะ
เราอยู่กันที่สนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตนะคะหรือ
โอ้ย่าน
Happy and Healthy Bike Lane ค่ะ
โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ
เราจะมาปั่นจักรวาลกัน
จักรยานแล้วกายปั่นเป็นไหมครับ
เป็นครับ
เป็นยังไงครับ
เราก็แค่เอาน้ำแข็งแล้วก็ใส่ผลไม้เข้าไป แล้วเราก็กดปั่น
อันนั้นมันปั่นน้ำผลไม้ตกลงจะมาทำอะไร
ปั่นจักรยาน
โอเคที่นี่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเลยไหม
ใช่ ไปเลยค่ะ
ไป นะคะก่อนอื่นเลยนะที่นี่เนี่ยเขาเป็นสังคมอะไรนะ
ไร้เงินสด
อ๋อเพราะเราไม่มีตังไงไม่ใช้เงินสดอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือคนมาปั่นจักรยานเขาก็จะไม่ได้แบบสะพายกระเป๋ารกรุงรังอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ๋อโอเค
เขาก็อำนวยความสะดวก
นี่เขาก็จะเอานี่ให้นะคะอันนี้เราต้องไปรับที่ศูนย์ register ของเขานะคะเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
snap นะเขาก็จะทำอย่างนี้
ใจเย็น
ล้อเล่นอันนี้นะคะพอเราอย่างนี้เราก็สามารถเอา snap ตัวนี้ไปเติมเงินนะคะเราสามารถใช้จ่ายที่นี่ได้
ๆอืม
จะซื้อนมซื้อน้ำซื้ออาหารนะคะ
ดีงามมาก
หรือว่าเวลาจะเข้าเลนใหญ่นะคะในคอร์สใหญ่ก็ต้องสแกนก่อน
อ๋อ
เนาะโอเคบอกให้นิดนึงนะคะที่นี่เข้าฟรีนะสามารถพกขยะจักรยานเนี่ยมาจากบ้านได้ขึ้นรถมาเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากพกมา
ใช่ ถ้าไม่มีก็ มาเช่าได้
เช่าได้เขามีบริการให้เช่าเหมือนกันนะโอเคไปเติมเงินกันก่อนไป อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะก็คือสามารถใช้จ่ายผ่านนี้ก็ได้แต่ว่าไม่สามารถถอนเงินกลับมาได้แต่มัน
ใช่
ก็อยู่ในเนี้ยเรามาอีกทีเราก็ใช้จ่ายตรงนี้ได้นะคะหรือว่า
ใครไม่สะดวกแบบนี้ก็คือสามารถใช้
mobile banking ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราพอดีเราไม่ได้เอาจักรยานมาเองจากบ้านก็คือเดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานด้านในนะคะอ่ะไปกันเลยดีกว่า
ไปจ้า ไปจ้า
โอเค นี่น้องเกดน้องกายพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คือที่นี่เนี่ยเขามีลู่หลายเขาเรียกหลายสนามเนาะนะคะก็มีแบบเป็นคอร์สที่แบบวิ่งไกลๆแบบจริงจังเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
23.5 กิโลเมตร
สำหรับคนที่เซียนมากๆแล้ว
นะคะ แล้วก็มีแบบอยากมาปั่นออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ
มือสมัครเล่นอย่างน้องเกณฑ์น้อง
1.5 กิโลเมตรเนาะอันนี้เราจะเอา60เลยใช่ไหม ไม่ใช่หนูเอาเท่าไหร่เอา 1.5 พอนะ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องเกณฑ์น้องกายนะคะไปปั่น 1.5 นะคะเดี๋ยวตากล้องตามไปนะคะส่วนน้องเกณฑ์เดี๋ยวอยู่กับป๊าป๊านะโอเคไหม
เกณฑ์น่ะใจละลายไปตรงนู้นแล้วอ่ะ
อ๋อ โอเคไป ไปเลยใช่ไหมไป
ไปเลยไปไปไปไม่
อ่ะ bye bye เกณฑ์กายก่อน
ต้องรอบ๊ายบายเจ๊เกเจ๊กายก่อนบ๊ายบายเจ๊เก
bye bye อาเงียก่อน bye bye ที่นี่นะคะเด็กเล็กนี่มาแต่ตัวได้เลย
ใช่แล้ว
นะนี่มีอุปกรณ์นะพวกหมวกแบบ กันน็อกอ่ะเนาะ
อุปกรณ์ safety นะคะ
แล้วก็มีในส่วนของจักรยานให้ใช้ด้วย
จักรยานขาถ่าย
ที่นี่เป็นจักรยาน balance bike นะคะนี่น้องเกณฑ์ลองมาลองดูสิได้ไหม ใส่หมวกเลยโอ้โห
ใหญ่ไปไหม
หมวกใหญ่ไปไหม
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเลี้ยวไปทางนู้นหน่อยนะนี่ขึ้นเนินได้ด้วยนะไป ลานที่นี่นะคะก็จะมีแบบลาน basic นะก็คือแบบมีเนินเล็กๆที่แบบไม่ได้แบบประจนภัยมากมายแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่เป็น advance หน่อย
ใช่โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่แบบคุณพ่อคุณแม่สามารถเข้ามาประกบน้องๆได้เผื่อแบบใครที่ยังไม่ได้เป็นเซียนรถขาไถ
นะคะ
balance bike อะไรเงี้ยนะคะก็น้องก็อาจจะยังแบบไม่คล่องอะไรเงี้ยก็ ดูแลใกล้ชิดได้ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้นะคะเกณฑ์กับกายก็คือมาที่เป็นแบบว่าทางสั้นๆนะคะ เป็นประมาณ 1.5 กิโลเนาะก็คาดว่าไม่น่าจะเหนื่อยเกินไปนะคะอันนี้
ไม่ปั่น 23 กิโลเหรอ
คิดคำนวณหน่อยพี่ไอ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปตรงๆยาวๆไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ทางสีฟ้าให้แบบว่าคนที่เพิ่งเริ่มขับอะไรเงี้ยปั่นช้าๆได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีเลนสีม่วงที่สำหรับคนที่แบบว่าปั่นเร็วๆเซียนแล้วอะไรประมาณ
หนึ่ง
และอย่างสีเหลืองอะกาย
Yellow
มะม่วง
mango
โอเคครับขอบคุณครับ
พอมุกนี้เบื่อแล้ว
มุกนี้มีทุกคลิปบ้าหรือเปล่า
เล่นทุกคลิป ไป
อ่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนน่าจะหิวน้ำแล้วนะคะแม่แอนก็มีหน้าที่เอาสแนปเนี่ยนะคะ มาซื้อน้ำให้ทุกคนกินไป ค่ะไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้น้ำมาแล้วค่ะ สดชื่น
ไปเลยกาย <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะเป็น Kids Bike Park นะคะ ก็คือเป็นคอร์สสำหรับเด็ก 4 ถึง 12 ปีนะ ก็คือมันจะมีทางแบบเขาเรียกว่านอกจากทางละเรียบแล้วเนี่ย มีเนินขึ้นลงขึ้นลงให้แบบสนุกขึ้น ให้แบบ adventure ขึ้นนะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ควร อยู่ด้วยตลอดเวลา เป็นไงเกณฑ์สนุกไหม มาอีกไหม สนุกไหมเด็กๆ
สนุกค่ะ
โอ้โห ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แถมค่าใช้จ่ายฟรีเลยนะถ้าเอาจักรยานมา
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เด็กๆเนี่ยอย่างนี้มาโอ้โหมีครบเลย
มีอุปกรณ์ครบเซตหลากหลายนะคะ และแถมยังมีลู่ธรรมดาให้แบบเล่นเซิร์ฟสเก็ตเอาโรลเลอร์เบดมาไถได้
หรือคนแบบมาจ็อกกิ้งก็จะทำได้นะ
ใช่ค่ะนะ
โอ้ เหมาะกับแบบเป็นกิจกรรมแบบพักผ่อนครอบครัวยามเย็นอย่างนี้ก็ได้นะ
ครอบครัว เนาะ คืออารมณ์แบบ
วันหยุด
ลูกๆออกกำลังกายไป พ่อแม่มากางเสื่อปิกนิกอย่างนี้ก็เยี่ยมนะคะ ที่สำคัญยังมีอะไรอีกว่ามีแบบอบรมปั่นจักรยาน BMX ด้วยก็คือเช็ครอบได้เลยจากโค้ชทีมชาตินะคะ การอบรม
นะคะขึ้นรายละเอียดให้ข้างล่างนะคะตามลิงก์ไปนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะมากันได้ที่
สนามลู่ปั่นจักรยานนะคะ เจริญสุขมงคลจิตหรือ Happy and Healthy Bike Lane ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย